สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่คือช่องมีซะป๊ะนะครับไม่ได้เจอกันค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวจากคลิปก่อนหน้าโน้นที่เรามาพูดคุยกันก็คือเรื่องของเหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เพราะว่าปู่ไม่สบายต้องดูแลปู่เนาะก็เป็นระยะเวลาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนนะครับที่ไม่ได้ลงแต่ว่าตอนที่ปู่ล้มแบบว่านอน นอนเลยลุกไม่ได้เลยเนี่ยก็ประมาณสัก เดือนสิบห้า สิบ สิบกว่าวันนะครับสิบกว่าวัน ก็เรียกว่าท่านไม่ค่อยได้ทรมานเยอะเท่าไหร่ถือว่าบุญเยอะพอสมควรนะครับก็ด้วยโรคชรานะครับก็มีโรคแทรกซ้อนเข้ามาเยอะแยะถ้าร่างกายมันชราแล้วเนี่ยโรคต่างๆอะไรมันก็เข้ามาแทรกซ้อนได้ง่ายนะครับก็เลย ป่วยนะครับ ระยะเวลาจากวันนั้นมาถึงวันนี้ ก็เกือบเดือนนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปแต่ก็มีคลิปเล็กๆน้อยๆมาบอกกล่าวกันบ้างมาถึงวันนี้ก็อยากจะมาแจ้งข่าวว่า ปู่นะครับปู่ที่เป็นปู่แท้ๆแล้วก็เป็นทั้งครูบาอาจารย์ทางด้าน อาคมนะครับทางด้านคาถาวิชาอาคมแล้วก็สมุนไพรแผนโบราณต่างๆเนี่ย ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ป่วยมาระยะหนึ่งพอสมควรก็ตอนนี้ก็ ล่วงลับดับขัน นะสละสรีระสังขารไปแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าด้วย บุญกรรมที่ปู่ทำไว้นะครับจากการช่วยคนมาทั้งชีวิตเนี่ยก็จะส่งผลให้ปู่เนี่ยไปในภพภูมิที่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าแม้แต่ตอนป่วยท่านก็ไม่ได้เจ็บปวดทรมานอะไรนะครับท่านป่วยท่านนอนอยู่แต่ก็ไม่ได้ร้องโอดโอยไม่มีความเจ็บปวดอะไร ที่สังเกตได้อย่างคือปู่จะภาวนาด้วยนะเวลานอนนะปู่จะภาวนาคาถาเรียกว่าเป็นคาถาบารมีเก้าชั้นของครูบาศรีวิชัยนะครับท่านก็ท่องคาถาไปด้วยเป็นการรวมจิตอย่างดีนะครับผมก็ตอนนี้ปู่ก็ไม่มีแล้ว ความจริงตระกูลผมเนี่ยเป็นหมอสมุนไพรมาตั้งแต่รุ่นทวดนะครับก็เป็นหมอยาสมุนไพรด้วยแล้วก็รักษาคนด้วยภูมิปัญญานะวิชาอาคมอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับผมตอนนี้ก็มีสืบทอดมีอยู่สามรุ่นสามเจเนเรชันนะครับก็คือหมายถึงว่าหลังจากปู่เสียไปแล้วนะหลังจากที่ปู่เสียชีวิตไปแล้วก็ จะเหลือสามรุ่นนั่นก็คืออานะครับซึ่งเป็นคนที่ได้วิชาจากปู่ด้านสมุนไพรเยอะที่สุดเพราะว่าอาเป็นผู้ช่วยของปู่ในการทำสมุนไพรที่ผ่านมาต่างๆนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ให้อาดูแลอยู่แล้วก็ตกทอดมาถึงผมเองนะครับก็จะต้อง สานต่อตำรับยาของตระกูลต่อไปแล้วก็มี ลูกชายของผมก็คือน้องเบสนะครับก็จะได้ ยังไงก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าสืบทอดนะสืบสานภูมิปัญญาเหล่านี้ไว้เพื่อป้องกันการสูญหายแล้วก็ใช้รักษาประโยชน์ใช้ประโยชน์ในการรักษาคนไข้แล้วก็สงเคราะห์คนในแต่ละรุ่นต่อๆไปนะครับผมไม่มากก็น้อยนั่นแหละครับ เอ่อเรามาคุยกันเรื่องอะไรอีกทีนี้คุยกันเรื่องถึงเรื่องสมุนไพรเนาะเรื่องสมุนไพรเนี่ย ผู้ที่รวบรวมตำรับยาไว้ทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาถึงปู่ก็คือทวดนะครับทวดก็คือทวดทวดบานนะครับเขาเรียกหมอบานเมื่อก่อนเนี่ยก็ได้รวบรวมตำรับยาต่างๆรักษาทั้งคนในหมู่บ้านรักษาทั้งครอบครัวตัวเองนะครับรักษาภรรยาตัวเองก็คือย่าทวดนะครับย่าทวดอ่าเป็นโรคอะไรไม่รู้เมื่อก่อนโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะเนาะเพราะว่าการพยาบาลการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะเหมือนสมัยนี้นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะสมุนไพรแล้วก็ความเชื่อเนาะใช้คาถาอาคมในการเป่าก็ดีการเสกก็ดีใช้ใบไม้เช็ดบ้างหรือบางทีก็อาจจะใช้พวกมีดหมออะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่ามีดแหกนะครับก็จะใช้ในการรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะก็ตามภูมิปัญญาเมื่อก่อนพอหลังจากที่ทวดได้ สิ้นลงนะครับก็คือผมก็จำพศไม่ได้นะแต่ว่าปู่ก็เคยเล่าให้ฟังอยู่แต่ว่าถ้าสอบถามจริงๆนะไปถามอาอะไรต่างๆก็น่าจะรู้ข้อมูลละเอียดอยู่แต่ว่าคงจะไม่ใช่คลิปนี้นะครับคลิปนี้มาขอบคุณก่อนเพราะว่าอ่าแล้วทีนี้ก็มาถึงปู่ปู่เนี่ยเป็นหมอสมุนไพรซึ่งผมเห็นมาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่จำความได้ปู่ก็รักษาคนมาตลอดนะครับทั้งใช้วิชาอาคมปราบผีปราบสางไล่ผีเข้าอะไรต่างๆอย่างนี้แล้วก็เป็น ใช้ยาสมุนไพรที่มันเป็นพืชสมุนไพรต่างๆสมุนไพรแผนโบราณต่างๆเนี่ยมาโดยตลอดนะครับก็เรียกว่าจำความได้ก็เห็นลักษณะนี้มาโดยตลอดซึ่งก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ที่ทำให้อานิสงส์ที่ปู่รักษาคนมาทั้งชีวิตเนี่ยเวลาท่านป่วยท่านเลยไม่ค่อยทรมานไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนะครับแล้วก็ป่วยไม่นานนะท่านก็ป่วยด้วยโรคชรามันก็ไม่นานครับแป๊บเดียวสิบกว่าวันท่านก็สิ้นเลยแต่ในระหว่างสิบกว่าวันที่ท่านนอนอยู่นั้นไม่ได้เห็นท่านแสดงอาการเจ็บป่วยใดๆนะครับเห็นแต่ภาวนากินข้าวไม่ได้ท่านก็ดูดนมนะแล้วก็ทีเนี้ย มันจะมีในบางช่วงที่ท่านหายใจไม่ค่อยคล่องเพราะว่าระบบร่างกายภายในมันเริ่มจะหมดหน้าที่แล้วหมดอายุขัยของมันเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องใช้ถังออกซิเจนช่วยเป็นบางครั้งก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกลูกศิษย์ผมเองที่อยู่ทางชลบุรีก็ได้ส่งถังออกซิเจนนะครับมาช่วย ปู่นะครับเพื่อให้หายใจได้สะดวกได้คล่องตัวขึ้นนะครับผมทีนี้ในรูปในงานเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะเพราะว่าทาง อา อา ทางพ่อผมเองแล้วก็ญาติพี่น้องต่างๆลงมติว่าให้ผมเป็นพ่องานนะครับเพราะว่าอาก็ไม่ได้ค่อยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เท่าไหร่ในการจัดงานเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเขาเขาคงทำใจกันได้ลำบากเพราะว่าเป็นลูกเนาะถึงเราเป็นหลานเราก็ทำใจลำบากนะแต่ผมเนี่ยมีข้อได้เปรียบที่ว่าเราเคยฝึกภาวนามาบ้างนะเราเคยฝึกภาวนามาปุ๊บซึ่งการฝึกภาวนาเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิตนี่แหละครับชีวิตมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสรรพสิ่งเนาะแต่ว่าถ้าเรารู้ไม่ทันตัวนี้แล้วไปยึดเอาอุปทานเนี่ยเราจะไม่สามารถทำใจได้และก็เป็นการยากนะที่ว่าเราจะหักห้ามใจเวลาสูญเสียคนที่รักของที่รักอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับแต่สำหรับผมเองก็คือเราเราพิจารณาอยู่แล้วว่าทุกๆคนนะไม่ใช่แค่ปู่ที่มาเสียตอนนี้นะผมพิจารณาอยู่แล้วว่าวันหนึ่งก็ต้องจากกันนะแล้วก็ทำใจไว้ก่อนแล้วทุกๆคนแม้แต่ตัวผมเองนะครับก็ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความ เสียใจเสียใจไหมก็ถ้าพูดตามภาษาโลกโลกมันก็เสียใจนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้ทุกข์ใจนะแต่ว่าถ้าเราจะพูดภาษาทางธรรมเนี่ยคำว่าเสียใจเนี่ยคือใจนี่มันเสียไปเลยเนาะแต่ถ้าเราจะพูดให้มันถูกก็น่าจะเป็นความสะเทือนใจเนาะสะเทือนใจในความผูกพันที่ บุญกรรมที่ร่วมกันมานะแต่ว่าจะถึงขั้นร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายอะไรทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยไม่มีในผมแน่นอนนะครับขอยืนยันเพราะว่าเราเข้าใจมันมาอยู่แล้วเราภาวนามาตลอดอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตั้งแต่เสียคนที่รักตั้งแต่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เนาะครูบาคำตันนะครับหรือว่าครูบาผาสุกแล้วก็จนมาถึงเสียแม่ในประมาณห้าปีที่แล้วนะครับแม่เสียชีวิตแล้วก็มาถึงปู่ตอนนี้นะผมไม่เคยร้องไห้เลยนะครับไม่เคยร้องไห้เลยเพราะว่าเราเป็นหลักเนี่ยห้ามเด็ดขาดในการแสดงความอ่อนแอให้ทุกคนเห็นเพราะถ้าเราแสดงความอ่อนแอออกมาคนอื่นๆจะใจเสียนะครับคนอื่นๆจะใจเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันไม่มีโอกาสเลยเพราะเราอยู่จุดเขาเรียกว่าอยู่บนสุดของห่วงนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีโอกาสที่จะแสดงอะไรพวกนี้ออกมาก็อาศัยความเข้มแข็งจากการภาวนานี่แหละสะกดใจไว้นะสะกดใจไว้ไม่ให้แสดงความอ่อนแอออกมาเพราะว่า เราเนี่ย ต้องเป็นหลักนะครับต้องมีคนที่มีสติอยู่หนึ่งคนในการสูญเสียทุกอย่างเพื่อประคองกิจกรรมกิจการต่างๆ ให้มันฝ่าฟันไปได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็ได้ชาปนกิจไปแล้วเนาะชาปนกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าไม่มีอะไรขัดข้องไม่มีอะไรติดค้างนะครับสำหรับผมกับปู่สำหรับการจัดงานให้ปู่ถือว่ายิ่งใหญ่นะพอสมควรก็สมเกียรติสมศักดิ์ศรี สำหรับหมอยาท่านหนึ่งนะครับที่สละทั้งชีวิตเพื่อรักษา คนป่วยแล้วก็ดูแลคนไข้ดูแลชาวบ้านอะไรต่างๆยากดีมีจนปู่เนี่ยเป็นคนใจดีมากนะเพราะว่าเวลาไปขายสมุนไพรอะไรต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มีออนไลน์อะไรเงี้ยปู่ก็จะแบกยานะครับสมุนไพรแล้วก็ไปขายในที่ต่างๆนะครับต่างอำเภอบ้างก็เดินขายยาไปบางทีไปเจออันนี้เป็นเรื่องเล่าโจ๊กในวงตระกูลก็คือเวลาไปเจอคนแก่นะครับอยู่บ้านคนเดียวอะไรเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ปู่ก็ไปขายสมุนไพรปุ๊บคนแก่ก็จะบอกอยากได้อยู่หมออยากได้อยู่นะยาแต่ว่าเงินไม่มีลูกหลานก็ไม่อยู่ไปทำงานกันหมดอย่างเงี้ยปู่แกก็เอาสมุนไพรให้ใช้ฟรีๆนะครับบอกเอาไปกินเถอะตายายอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องน่ารักนี่เป็นเป็นเป็นเรื่องที่รู้กันภายในดีว่าปู่เนี่ยเป็นคนใจกว้างมากนะครับพระดีๆนะพระรอดพระอะไรมูลค่าสูงๆเนี่ยคุยถูกใจอะไรใครแจกให้เขาไปหมดเลยนะครับลูกหลานก็ <laughs> ไม่เหลือเลยนะครับเหลือเล็กๆน้อยๆบางบางสิ่งบางอย่างนะ ก็หลายอย่างนะครับสิ่งถ้าคุยถูกใจนะวิชาคาถาอะไรต่างๆนะครับใครมาคุยถูกคอแกสอนหมดนะครับผมแม้แต่วงปี่พาทย์ที่มาเล่นในงานนะครับผมเนี่ยจ้างปี่พาทย์มาเล่นในงานนะวง วงอ่าวงแห่ล้านนาเนี่ยผมจ้างมาเล่นในงานเพราะว่าปู่เองก็เป็นครูด้าน วงดนตรีปี่พาทย์เหมือนกันนะแต่ว่าพอท่านอายุเยอะท่านเลยไม่เล่นนะครับเมื่อก่อนท่านก็มีวงเป็นของตัวเองนะครับวงดนตรีล้านนาเป็นของตัวเองท่านจะสีสล้อหรือว่าซอนะครับแล้วก็อาผมจะเป่าขลุ่ยแล้วก็มีวง ล้านนาอะไรต่างๆกลองอะไรครบชุดนะครับมีวงเป็นของตัวเองแต่ว่าหลังๆมาก็ยุบวงไปนะ ก็ ไปจ้างที่อื่นมาซึ่งไม่รู้ไม่รู้จักกันนะครับแล้วก็ ไม่รู้จักกันแล้วก็ทางด้านคณะปี่พาทย์เองก็ไม่รู้ว่าเป็นศพของใครนะครับพอมาเล่นในงานปุ๊บก็คุยไปคุยมาเขาก็ถามว่าศพใครเราก็บอกว่าศพ ปู่นะครับคือหมอแถวเนาะเขาก็ตกใจเขาก็บอกว่าเอ้าหมอแถวนี่ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเขาคนหนึ่งเพราะว่าเขาเคยมาเคยเรียนคาถากับปู่ผมนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่เออแปลกหน้าแปลกนะครับว่าวงดนตรีมีเป็นร้อยเป็นพันแต่ว่าเราได้วงนี้มาซึ่งเป็นวงที่หัวหน้าวงเองก็รู้จักปู่เป็นอย่างดีแต่ว่าไม่ได้ไปมาหาสู่กันนานมากแล้วเมื่อก่อนก็เคยไปเล่นดนตรี ในแบบเล่นร่วมแจมในวงด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับก็ คุยกันในงานเยอะโอ้คนมาเยอะมากเลยครับนับเฉพาะที่เดินไปส่งที่ป่าช้านะครับเพราะว่าที่ต่างจังหวัดบ้านนอกเนี่ยป่าช้าจะแยกออกจากตัวหมู่บ้านไปเนาะต้องมีรถเข็นศพนะครับก็ต้องเดินลากจูงกันไปถึงป่าช้าเนี่ยก็ประมาณกิโลนึงเนี่ย นับเฉพาะคนที่ไปส่งที่ป่าช้าเนี่ยร้อยกว่านะครับคนนะครับร้อยกว่าไม่รวมไม่รวมคนที่อยู่บ้านนะไม่รวมคนที่เก็บของเก็บอะไรรออยู่บ้านแล้วก็ คนที่ มามาทำพิธีที่บ้านแล้วก็กลับเลยอันนี้ไม่รวมนะเอาเฉพาะที่เดินไปป่าช้าเนี่ยร้อยกว่านะครับร้อยกว่าเยอะๆลูกประคบที่แจกในงานนะครับลูกประคบสมุนไพรนะเพราะว่าปู่เป็นหมอสมุนไพรพระอาจารย์พันแสนท่านก็เลยเมตตาเป็นเจ้าภาพลูกประคบให้สองร้อยห้าสิบลูกสองร้อยห้าสิบลูกไม่พอแจกครับหมดเลยหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมไม่พอแล้วก็มีหนังสือสวดมนต์อีกประมาณสองร้อยเล่มนะครับผมก็มาแจ้งข่าวให้ทราบกันแค่นี้นะครับนะเดี๋ยว เสร็จงานปู่แล้วเดี๋ยวพยายามจะลงคลิปให้เยอะๆก็แล้วกันนะครับสัญญาไว้คราวที่แล้วก็สัญญาไว้แต่ว่าก็มาติดงานศพอีกเห็นไหมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะ มาพบปะกันเท่าไหร่ก็อาศัยจังหวะว่างๆก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันบ้างส่วนเรื่องคลิปเข้าป่าช่วงนี้คงจะต้องชะลอไปก่อนเพราะว่าฝนตกนะครับพายุเข้านะฝนตกแล้วก็น้ำนอง กลัวกิ่งไม้หักอะไรบ้างน้ำวันนั้นตอน ศพปู่นะครับลุงผายก็ออกมานะแต่ว่าเราไม่ได้มีเวลามาถ่ายรูปถ่ายอะไรให้คุณผู้ชมดูเพราะว่า ก็ต้องจัดการในเรื่องของงานนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับผม อ่ะต่อไปก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละจากนี้ไปผมก็คงจะต้อง อ นอกจากที่เราทำคลิปแล้วเนี่ย เอ่อเราก็ต้องมาทำเรื่องกิจกรรมที่เราทำกิจกรรมที่เราทำอยู่นะครับก็คือ ความเชื่อสักยันต์ทำพิธีต่างๆเนี่ย ก็ต้องยังคงอยู่แต่มันจะมีงานเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องสมุนไพรนะครับ ก็คงจะต้องสืบต่อปูแล้วก็ต้องทำนะครับต้องทำเพิ่มต้องทำช่วยอาด้วยแล้วก็ทำตัวเองด้วยซึ่ง เมื่อก่อนเราก็ทำอยู่แล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปที่ผ่านมาที่เราไปหาในป่าเนาะแต่ตอนนี้มันต้องทำเยอะขึ้นอาจจะต้องทำเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าตำราทั้งหมดตอนนี้อยู่กับผมนะครับอาอาแกให้เอามาไว้ที่ผมหมดเลยนะมาไว้ที่สำนักก็เลยจำเป็นที่จะต้องสานต่อวิชาทางด้าน สมุนไพรแล้วก็ยาแผนโบราณเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องหาโอกาสไปสอบนะครับผมแต่อาแกทำได้อยู่เนาะแต่ผมเนี่ย กับน้องเบสเนี่ยจะต้องไป สอบเพื่อให้ได้ใบประกอบโรคศิลปะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าผมคิดว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรในป่าเนี่ยเยอะขึ้น คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าครับถ้าเห็นด้วยคอมเมนต์มาด้านล่างครับ ถ้าสมมุติ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ จากปกติการเข้าป่าเป็นการหาอาหารหาผักแล้วก็ไปหาลุงผายเพราะฉะนั้นคลิปมันเลยไม่เยอะไงเพราะว่ามันไปหาลุงผายมันก็แค่ที่เดิมๆเนาะ ถ้าเป็นไปได้ไหมว่าคลิปจากนี้ไปถ้าผมทำคลิปเกี่ยวกับการเข้าป่าเพื่อหาสมุนไพรเนี่ย คุณผู้ชมยังจะคงเข้ามารับชมไหม ถ้ายังรับชม และเห็นด้วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันจาก ครับผม
เออเดี๋ยวค่อยไปเราอะ
เออเออเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวออกไป โอเคนะครับก็อาโทรมาตามแล้วว่าวันนี้จะไปเก็บกระดูกนะครับครบสามวันแล้วเราก็เดี๋ยวจะไปเก็บกระดูกปู่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามรับชมกันใหม่ว่าจะลงคลิปวันไหนขออนุญาตไปเก็บกระดูกปู่ก่อนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ